มาเก็บรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมแท้จากวัดบางคลานนะครับ หลวงพ่อเงินก็เปรียบเสมือนบิตคอยน์นะครับ บิตคอยน์มี ยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญ หลวงพ่อเงินก็ของแท้ๆนะเพื่อนๆ ตอนนี้น่าจะไม่เกิน ห้า เหรียญ ถ้าเพื่อนๆเก็บไว้ก็จะมีมูลค่าสูงขึ้นไปสูงขึ้นไป เพราะมันไม่มีแล้ว เหรียญที่เพื่อนๆเห็นนี่จะเป็นของแท้ต้องหน้าตาต้องเป็นอย่างนี้นะครับ จดจำใบหน้าจดจำพิมพ์ ได้เลยนะครับ จดจำเนื้อนะครับผมเป็นแบบนี้นะครับ แล้วเพื่อนๆเอาไว้แขวนเนี่ยก็จะได้เงินอยู่ตลอดเวลานะครับ ได้โชคได้ลาภ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นเงิน เพราะ ชื่อของท่านเป็นสิริมงคลก็คือชื่อของท่านชื่อเงิน เงินก็เหมือนเราเราจะต้องมีเงินอยู่ อยู่ตลอดเวลานะครับ มีทรัพย์สินอยู่ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือนะครับ อันนี้คือเรื่องจริงนะ โอเคนะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ